สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะพบกับบาวนะคะ ช่องฮักแฮง สไตส์นะคะ วันนี้นะคะบาวก็จะพาทุกคนนะคะ มาชมไม้อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าเก็บสะสมมากๆเลยนะคะ ทุกคนเป็นไม้โบราณอีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นอะไรนั้นนะคะ ไปชมพร้อมกับบาวเลยค่ะ ทุกคนไปค่ะ รับรองว่าสวยมากๆนะคะ อาจจะถูกใจใครหลายๆคนที่ชอบสะสมไม้โบราณแบบนี้ก็ได้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะไป นี่นะคะก็มา เข้าตู้อบช่วงบ่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ในคลิปที่แล้วนะคะบาวก็เคยพาแนะนำนะคะ พาชม บอนสีที่ตู้นะคะ ที่สวนที่บาวมีเนาะที่สะสมมานะคะ ก็วันนี้นะคะบาวก็อยากจะมาแนะนำแล้วก็ อยากจะพาทุกคนมาชมแบบชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ว่าบอนสีตัวนี้น่าสะสมจริงหรือเปล่านะคะ ทุกคน แต่สำหรับบาวแล้วนะคะ โดยส่วนตัวแล้วบาวคือชอบมากๆนะคะ โอเค เดี๋ยวบาวขอเปิดตู้แป๊บหนึ่งนะ นี่นะคะจะเป็น บอนสีต้นนี้นะคะ เดี๋ยวบาวจะหยิบออกมาให้ดูเนาะทุกคนค่ะ จะให้ดูใกล้ๆนะคะ อึ๊บ นี่นะคะ เขาก็จะมีลักษณะทรงใบเป็นใบ ปลายเรียวแหลมนะคะ ลักษณะใบนะคะพริ้วนะคะ แต่ต้นนี้คือเขาจะได้รับแสงน้อยไปหน่อยเนาะเขาก็เลยยังกัดสีไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า ถ้าเขาฟอร์มสวยๆเขาจะมีสีส้มมากกว่านี้นะคะ ทุกคนคือจะสวยมากๆเลยนะคะต้นนี้เขาก็มีชื่อว่าพญาสุรศักดิ์นะคะ นี่ ฟอร์มใบเขาเป็นแบบนี้นะคะ ก้านเป็นสีดำนะคะ ใบเป็นปลายเรียวๆนะคะ ปลายเรียวแหลมนะคะ ลักษณะของใบก็จะเป็น มีความพลิ้วแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ เป็นไม้โบราณอีกตัวหนึ่งที่โอ้โห แต่เบาว่าสำหรับส่วนตัวแล้วนะคะ เพราะว่าน่าสนใจมากๆนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆเลย แล้วเขาเป็นไม้ที่ มีก้านสีดำนะคะ นี่ แบบนี้เลยนะคะ แข็งแรงนะคะ บอกเลยว่าแข็งแรงมากๆนะคะต้นนี้ก็ บาวรับมาก็ น่าจะได้สัก2 เดือนกว่าแล้วแหละที่มาอยู่กับบาวเนาะต้นนี้นะคะ แต่ฟอร์มเขาสวยมากนะคะ นี่ ชื่อพญาสุรศักดิ์นะคะ นี่ ฟอร์มแบบนี้นะคะสวยๆกันอย่างนี้เลยนะคะ ก็ถือว่าสำหรับบาวแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นไม้อีกตัวหนึ่งนะคะ ไม้โบราณอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมมากๆเลยนะคะ มีความสวยงาม มีลักษณะเด่นแล้วก็มีลักษณะเฉพาะตัวที่โดดเด่นมากๆนะคะ นี่ ต้นนี้ถ้าใครพอจะทราบนะคะว่า เป็นไม้ของ ใครนะคะเป็นผู้ผสมเนาะก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะทุกคนเราจะได้รู้จักกับเจ้าของ ผู้ที่ผสมต้นไม้บอนสีต้นนี้นะคะนี่ สวยๆกันแบบนี้เลยนะคะให้ดูใกล้ๆ ลักษณะก้านนะคะเป็นสีดำนะคะแข็งแรงมากนะคะลักษณะใบ ขอบใบนะคะก็จะมีความพลิ้วนะคะเป็นคลื่น นะคะลายเส้นจะเป็นลายเส้นสีดำๆนะคะชัดเจนมากปลายใบจะเป็นปลายใบที่เรียวแหลมนะคะ พลิ้วนะคะนี่ ดูยอดใหม่ของเขานะคะเริ่มมีความ กัดเป็นสีส้มๆขึ้นมาแล้วนะคะ ความเต็มๆเขานี่จะมีสีส้มแบบ ชัดเจนมากๆนะคะทุกคน อึ๊บ นี่นะคะพาทุกคนมาชมไม้เก่าไม้โบราณไม้ที่สวย แล้วก็ ค่อนข้างที่จะหายากอีกต้นหนึ่งนะคะที่ หลายคนอาจจะมีแล้วนะคะแต่ว่าหลายคนยังไม่เคยเห็นแล้วก็ยังไม่มีนะคะนี่ ต้นนี้บาวก็อยากจะแนะนำให้สะสมอีก ต้นหนึ่งนะคะทุกคน สวยๆกันแบบนี้นะคะ ก็ตอนที่บาวรับมานะคะตอนแรกนะคะเขาจะมีประมาณ4ใบนะคะทุกคนจะมีประมาณ4ใบนะคะ นี่จะเป็นใบล่างของเขาเนาะก็ใบประมาณนี้นะคะมี4ใบเดี๋ยวอันนี้เราขอเด็ดออกแล้วกันเนาะนี่ เด็ดออกเลยแล้วกันนะคะ เด็ดออกไปเลย ใบนี้ก็ เด็ดออกเลยไหม เด็ดออกเลยแล้วกันเนาะ นี่นะคะเราจะได้ ใบนี้ก็ขอเด็ดแล้วกัน เด็ดเลย เด็ดเบาเด็ดออก3ใบนะคะใบนี้ใบใหญ่ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว ให้เขา โตขึ้นอีกทีนึงนะคะ นี่นะคะ สวยมากนะคะ มีความโดดเด่นนะคะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะมีเสน่ห์ มีความสวยงามที่ดึงดูดนะคะนี่ สำหรับใครที่ชอบบอนสีนะคะบอนโบราณนะคะอีกตัวนี้นะคะก็ อยากจะแนะนำนะคะแล้วก็อยากจะนำมาให้ทุกคนได้ชมนะคะว่า ตัวนี้คือพญาสุรศักดิ์นะคะเป็นอีกตัวหนึ่งที่มีความงดงามสวยงามมากๆนะคะ มองแล้วสะดุดตานะคะดึงดูดนะคะดูมีเสน่ห์ นี่นะคะ ให้ดูยอดของเขานะคะ หลอดใหม่ที่ออกมานะคะ นี่นะคะ ดู มีความเป็นเสน่ห์นะคะ ดูขลังนะคะ แต่มีเสน่ห์มากนะคะ สวยมากจริงๆ ต้นนี้ยังไม่เต็มฟอร์มดีนะคะ ทุกคน เอาดูวันละหลายๆรอบก็ไม่เบื่อนะคะ สวยมากจริงๆ นี่นะคะ ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่อยากจะ นำมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ใน ความสวยงามนะคะ ในความสวยงามเป็นศิลปะบนใบไม้อีกอย่างหนึ่งเนาะ ดูให้สวยงามดูให้เพลิดเพลินนะคะสำหรับเรื่องของบอนสีเนาะ ก็ยังไม่เห็น ออกมาเยอะเท่าไหร่นะคะ ส่วนตรงนี้ก็น่าจะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่ามองหานะคะ น่าเก็บสะสม อีกตัวหนึ่งเลยนะ สวยงามมาก พญาสุรศักดิ์นะคะ เดี๋ยวอีกประมาณสัก2 เดือนเราก็จะพาทุกคนมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าฟอร์มเขา จะได้ประมาณไหนนะคะ จะได้ไปถึงแค่ไหนเนาะสำหรับฟอร์มของบอนสีต้นนี้นะคะ เขาจะ สวยงดงามแค่ไหนนะคะ อีก2 เดือนเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ สำหรับคลิปนี้บาวก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะอย่าลืมช่วยกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าบาวจะพาทุกคนไปชมบอนสีที่ไหนก็กดติดตามกันไว้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ